สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตุ้ยได้แบบรับคำสั่งจากคุณแม่ ให้มาเอาปลานำสาวปุ๊กลุกครับ เดี๋ยวผมโทรไปถามแม่ก่อนครับ แม่สั่งเท่าไหร่ครับ ฮัลโหลครับแม่ โอ้ แม่คุยกับสาวปุ๊กลุกกันบ่แม่ ว่าปลาบ่แม่ครับ โอเคครับ โอเค ผมฮอดโดมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหานางครับ โอเคครับแม่ครับ ได้ ได้ครับ ครับแม่ ไปพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว บ่าวตุ้ยนะ ไปครับพี่น้อง บางทียามใดน้อสิได้เล่นบัด สวัสดีครับแม่นุ้ย สาวบันปุ๊กลุกอยู่ห้องใดครับ
ชั้น 2 ค่ะ
แม่ว่าสั่งปลาเพิ่นว่า
ชั้น 2
มาเอาปลาครับ ชั้น 2 เนาะครับ
ชั้น 2
ครับผม แม่หยังนี่ครับ
มาหิ้วน้ำ
แม่น ถามได้เนาะ หิ้วน้ำเนาะ ผมก็ โอ้ ขอโทษนะที่ถามครับ
ชั้น 2 ห้อง
ครับ
ห้อง 2 คือห้อง 3 ห้อง 3 ห้อง 2
โอ้ ครับผม ได้ยินเสียงแล้ว บรรยากาศดีครับพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับสาวปุ๊กลุก
สวัสดีค่ะ เอา เขาบอกว่าเอา 50 บ่แม่นบอก
คุยโทรศัพท์
โอเคค่ะ
บรรยากาศดีครับ
ครับผม ห้าตัว ห้า จ้า จ้า โอเคค่ะ
เจ้าคือย่างแบบนั้นบ่ เจ้าเป็นหยัง
เอาย่างลงบันได มายังก็ว่า
เพิ่นคือว่าเพิ่นสั่งอยากได้ปลากับเจ้าจัก500จักพันนี่ล่ะเพิ่นว่าครับ
โอ้ย จะสมาฮอดพอดีงามแท้ ข้อยกำลังเจียนแพ็คไปส่งไอ้การใช้
ครับ
เนี่ย ปลาเพิ่งมา
เห็นแต่ในคลิปในไลฟ์สดครับ
จะไปจังจะพันก็เอาไปยังหลายแท้
จังว่าน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นคือจังว่าโทรหาเจ้าแล้วคุยกับเจ้าแล้วว่าจังไดเพิ่นว่า
กับข่อยนี่ล่ะว่าอยากได้ปลาจัก500จักพันหนึ่งมีบ่เพิ่นว่า
ครับผม
ว่าเจ้าสิเอาไปหยังแม่ผู้ใดสั่งซั่นดอก โอ้ยบ่มีผู้สั่งดอกเพิ่นว่า
ครับผม
จะไปทอดซื่อๆ ว่าจะเอาไปทอดซื่อๆ เสียไปหยังหลายแท้ซั่นดอกว่า พอดีสิส่งอันไอ้การใช้เราอยากได้สิส่งเพิ่นบัดนี้แม่จะมาทอดเพิ่นว่าทอดกับตำบักหุ่ง
ครับ
ไม่คันทอดกับตำบักหุ่งสิซื้อหลายแท้ซั่นดอกเอาไปทอดได้เพียงทอดซื่อๆก็ได้ซั่นดอก ปลามันดีดีกว่า
ครับตัวพอดีเลยงามคักนะพี่น้อง
สำรวจโลกก่อน เอาไปทอดกับตำหุ่งเอาไปทอด
ครับ
มันเน่ามันจะมากินข่อย นั่นมันจะไม่แต่เท่าบายปลามันเดี๋ยวมันหมดดิ
ห่วยมันก็งามปานนี้แหล้วปลาบอก
เอาไปทอดทอดกับตำบักหุ่ง
ครับ
เพราะว่าอันนี้นี่พี่กันใช่แล้วเอาแล้วอันเพิ่นสิส่งให้นายแม่เพิ่น
อย่าบอกเลยว่าเมิดแล้วนะของเจ้าอ่ะ
เมิดนี่สิส่งมื้อนี้แหละนี่เอาไปให้ทอด10
ปลาตู้
วงให้ไปซิมซะก่อนจะเฝ้าซื้อเพราะว่าท่านเอาให้แม่สุภาพกินจักเที่ยไปเล่าซิมลองเมืองเนี่ย
ก็ดีเลย
มีถุงบ่ละหั่นนี่ข่อยคือบ่มีถุงหิวให้
นี่อยู่ครับนี่อยู่ในรถบ่เป็นหยังว่าเจ้าคือดีครับ
เอาไปทอดซะก่อน
ลอง
เห็นบ่ปลางามอยู่เด้ให้เราไปใส่เราซิมเมืองก่อนซิมเสียบทอดแล้วจังโอนเดี๋ยวจัก15 วงก่อนให้เรา15 วงเนาะ
โอ้เพิ่นโทรมันสั่งสิซื้อกับเจ้าติ
แม่น
โอ้เป็นนั่นนี่แล้วแม่สุภาพเพิ่นเป็นนั่นนี่เหรอ
โทรมาสั่งนี่ล่ะบัดนี้อั่น เดี๋ยวสิให้เบ้าเตือกไปเอาดอกพะนะโอ้ยอย่ามาซื้อข่อยเด้อแม่เอ้ยสนอกปัญหาแต่ว่า
ครับผม ว่า
มันหาแม่คือได้ซื้อซะนะถ้าแม่คือซื้อกินซะจะว่าอีกละ บ่แม่นว่าอั่นสั่งหน่อยสั่งหลายเด้คือบ่ให้แม่จังซี่นะ ก็เลยว่าสิให้แม่ไปกินเมืองซะก่อนคันมันแซ่บจังเอาไหม บ่ได้ซื้อยากดอกื
อ ม
มากินน้ำเพิ่นน่ะกินหลายกว่านี้ดอกสนอกว่า15วง เพราะว่าเพิ่นเหมาแล้วนี่50วงอยู่ในเนี่ย
โอ้เนี่ยนะ
แม่นครับ
ปะตัว
มันมี มันมี
ครับ
60วง บัดนี้ไอ้กันใช้เลยเหมา50วง
อืม
เออเหมา50วงก็เลยว่าสิแถมให้เรา อันนะ
ครับ
บัดนี้แต่ว่าอันนี้นี่สิเอาไปให้อีเมียเราทอดกินซื่อๆนี่
อ๋อมันบ่เป็นหยังบ่ล่ะคำเจ้าแบ่งออกมาเลยเนี่ย่
บ อันนี้สิให้เมียภาพทอดซื่อๆเพราะว่าอันว่าจะไปให้เราหลายเทื่อแล้วล่ะ
ครับผม
เอามายามใดเพิ่นก็เหมาหมดก็เลยบ่คูส่ง บ่คูส่งเพิ่นจักเที่ย
อื ม คือดีแท้ นี่แหล้วผู้เพิ่นสนับสนุนเนาะเพิ่นอุ้มสู้เนาะ FC ก็ดีตัวปานนี้ล่ะ
อันนี้เลยว่าสิตากแห้งจักแดดนึงคันมาตากแดดบ่ออกก็สิส่งเลยเพราะว่ามันบ่เป็นหยังแม่นนี่แม่ เขาส่งแบบแห้งมาแล้วมื้อนี้
อืม เอาซะเนาะเอาเป็นว่าเนาะเจ้าว่าแหละเนาะ
ค่ะเป็นวัน
เออแบบว่าบ่ต้องซื้อเนาะแล้วเดี๋ยวเพิ่นจังเว้ากับเจ้าเองดอกเนาะอันนี้
บ่ให้ซื้อบ่ให้ซื้อเอาไปทอดกิน
อืมเพิ่น นี่เนาะ
อันนี้เว้าอีหลีเอาไปให้เราทอดบ่เอาเงินบอกเราว่าบ่เอาเงิน มาซื้อจังไดเนาะซั่นดอกว่า
ว่า
นี่เดียวนี่เดียวอันนี้ก็สิตากมันเลยนี่ บ่ตากก็ส่งได้บ่มันแห้งแล้วนี่
อืม ก็ดีปานนี้แล้ว
มันงาม ว่า
เราก็ดีปานนั้นแม่ก็โทรมาขอซื้อถามซื้อเนาะเราก็ ดีปานนี้ล่ะ เจ้าก็บ่ให้ซื้อเจ้าว่าให้แม่กินเนาะซั่นนี่เนาะบอกเราอืม
แม่นเอาไปให้เล่าโลดเอาไปให้เล่าว่าจะเอาไปให้หลายเที่ยเราเอามายามใดมันเหมิดฮอดบ่พอส่งขึ้น
ครับ ครับผม บ่ว่ากันครับของค้าของขายบ่เป็นหยัง
แม่น บ่
หมดนี่ก็เหลือดีแล้วครับ
หมด
อืม เอาจ้ะ ขอบคุณแทนคุณแม่เด้อให้เจ้า
ค่ะ
ให้เจ้าปังๆเด้อจ้ะคอยก็
ค่ะที่แรกว่าสิหาแนวอื่นได้ไปให้เล่า
เอาหยัง
เพราะว่าขายไปยามใดบ่ได้จักที่อันนั้นก็ ภาษาอยู่ใกล้กันซ้ำนี่ก็บ่มาหาแม่มาเล่นนำแม่เนาะสนอกว่ามันอันก็บ่ได้ออก้ไป
โอ ยเราก็หูอยู่ภาระเจ้าก็หลายเนาะภารกิจเจ้าก็หลายอยู่
เออบัดนี้ อยู่แล้วละก็มันส่งนี่ก็มันส่ง
ครับ
ว่าสิแกะตากมื้อนี้แล้วสิส่งให้เขา
ครับผม
เอาไว้ล่าโลดอย่าว่ามาซื้อแหมโอ้ย สิว่าบัดหาเมียคือได้ซื้อกินสิว่าอีก
โอ้ยเราบ่ว่าดอกแม่นั่น เราบ่ว่าเรามีแต่ซื้อเอาเบิดนั่นแหละ
ไปโลดไปโลด
เอาซะโอเคสาวพวกลูกขอบคุณหลายๆเด้อ
ทอดรีวิวให้นำแม่เด้อ
โอ้ยบ่ยาก FC เรา FC เราก็สั่งหลายอยู่นี่
บ่รีวิวว่าแซ่บบ่แซ่บอะนะ
โอ้ยแม่ละเราคนตรงแหละครัวลำเพลินคำผ่านคือผ่านบ่แซ่บคือบ่แซ่บแม่น่ะ
อย่าอันทอดโดนเด้ออันน้ำมันร้อนๆวางจืบแล้วก็พลิก
บ่ต้องไฟแฮงเอามันร้อนๆปึ้มแล้วเนาะ
เออ
โอเคสิครับ ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ
จ้า
เอาเดี๋ยวใส่แม่รีวิวให้
จ้า
ขอบคุณครับ โอ้พี่น้องเราก็สุดยอดครับเราว่าบ่ต้องให้แม่ซื้อครับเนาะอ่ะซื้อก็สิได้เมื่อแล้วครับบัดนี้ นี่ครับเราให้แบบว่าบ่ต้องซื้อนะเราเจียดออกเลยครับนี่เราเจียดจากที่ว่าของไอ้กันไส้เหมาไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เอาซะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิเดินทางละสิกลับไปอันหมู่14นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ